สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sainam Story Runner อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เป็นวันแรกครับที่เรามาที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ชลบุรีนะครับ นี่อยู่กับเพื่อนๆ ตอนนี้คือเราหลงทางนะครับ สิ่งแรกที่ทำในวันนี้นะครับ ก็คือการไปรับ bib นะครับ ซึ่งรับ bib เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะเดินหากันนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ
Okay, let's go.
อ้าวถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เจอแล้ว พี่หวานเราไปไหนต่อพี่หวาน ฮะ อยู่นี่เหรอ
ประโยคหลังไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อะไรครับ
เราก็สวยค่ะ เราก็สวยค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าเราก็สวยค่ะ
เอาข้ามไปครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในโดมแล้วนะครับ เราคิดว่าน่าจะเดินตามตรงนี้ไป
รอด้านหน้านะครับผมสำหรับผู้ติดตามที่ไม่ได้วิ่งรบกวนรอด้านหน้าก่อนนะครับผม
นะครับเราจะรับ bib นะครับ อ่ะพี่หวานไปรับ อันนี้นะครับจะเป็นระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ อ่า คนมาเยอะเลย ตอนนี้เวลาเรามาเวลาบ่ายโมง ห้าสิบเจ็ดกับบ่ายสองนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเราไปแล้ว เพื่อนๆเรากระจายตัวแล้วนะครับ นี่ นะฮะ เดี๋ยวเรารอต่อพี่หวานนะครับ นี่นะครับ ก็จะ ให้น้องเขาคีย์ข้อมูลนะครับผม นี่ทีมงานแข่งขันมาก นี่จะเป็นเวลาออกตัวของแต่ละบล็อกนะครับ นี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับ สอง เอ็กซ์ แอล ครับ อุ้ย ขอบคุณครับ นี่นะครับผมเราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ แต่ว่าเราอยู่บล็อกบล็อกไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเราลงเวลามาเราไปลงเวอร์ไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อน พี่หวานคนอื่นไปไหนหมดแล้ว คนอื่นนะ
ตรงนี้ค่ะ
โอเค ไปหาเพื่อนๆกันครับ ได้บล็อกไหนครับวันนี้ ได้
ได้ บล็อก C ครับตี่ห้ายี่สิบเอ็ดนาทีบล็อก
อา โอ
C
ดีค่ะ
้
มีอะไรโชว์แล้วโชว์ลิสต์ ที่ห้าสิบค่ะ
พี่ออนบล็อกไหนนะ
E ค่ะ
นี่อุปกรณ์เข้างานอุปกรณ์เข้างาน
อันนี้ก็บล็อก C เออผมไปนู่นเลยครับบล็อก F พอดีลงเวลาไปสี่ชั่วโมง <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับไป พัทยา สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับก็ออกมาหน้าหน้างานแล้วนะครับ นี่นะครับหลายๆคนยังติดอยู่นะครับแต่ว่าเราออกมาแล้วนะครับเราได้ไปเช็ค bib ของเราเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับจุดถ่ายรูปด้านหน้า เดี๋ยวครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในบูธที่เรามาซื้อของนะครับเป็น Energy Gel นะครับนี่นะฮะ เราก็ขายเพื่อนๆครับหลอกขายเพื่อนๆไปได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ แต่ทำไมยังไม่ป้ายยาสเปรย์ไฟพกพาสำหรับคนรีบคะ
เขาบอกดีนะครับแต่ว่าเราหมดงบแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไง เราจากจุดนี้เราไปเดินดูกันนิดนึงนะครับแต่พี่ออนพี่ออนได้อะไรพี่ออน ได้อะไร ได้แล้วเหรอ มาซื้อของที่จำเป็นได้นะครับผมแนะนำว่าจริงๆใครที่วิ่ง แรกๆเนาะอาจจะไม่แข็งแรงพวกกันตะคริวเนี่ยโอเคนะควรควรกินนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรต่อ สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็ไปรับ bib เรียบร้อยแล้วนะครับไปซื้อของเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราได้นี่ครับเป็น voucher นะครับของซานตาเฟ่มาก็เลยจะมานี่ครับว้าวรอกินซานตาเฟ่สเต็กนะครับตอนนี้คณะเรามีพี่ออนนะครับพี่โจนะครับพี่หวานแล้วก็พี่ส้มนะครับนี่
หิวแล้ว
แต่ว่าเรารออีกสามคิวนะครับเดี๋ยวต่อไปคุณกู๊ดจะตามมานะครับคุณกู๊ดกำลังจะขึ้นมานะครับโอเคกินข้าวกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sainam Run Story นะครับตอนนี้นะครับมีสมาชิกมาเพิ่มเติมแล้วนะครับดู
น่ากูเอ๋อมากจังหวะนี้ฮัลโหล
นะครับ พี่พิมพ์ พี่กู๊ด วันนี้ครับตอนนี้ได้ bib ยังครับ
ได้แล้วค่ะไปฟอร์ที่ช่องพิมมี่บีฟิตได้นะคะ
เพิ่งได้ครับ
อ่าพรุ่งนี้จบกี่ชั่วโมงครับ
เอ๊
สองชั่วโมงสิบห้า
พรุ่งนี้จบกี่ชั่วโมงครับ
half แรกสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
นี
นี่
พ่ รุ่งนี้จบไหมครับ
ต้องจบค่ะ จบค่ะ ต้องจบค่ะ
โอเคทุกคนจบครับไปเจอกันครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับ bib แล้วกินข้าวแล้วเราจะไปไหนครับคุณกอทองครับ
ไปโรงแรมครับ
โรงแรมเราจะไปกันยังไงครับ
ตอนนี้ฝนตกนะครับ เราก็จะนั่งรถของผมเองครับ ไปที่โรงแรมครับ ซึ่งผมมีคนขับให้คุณด้วย นะครับ คุณสบาย
อ่ะแล้วแล้วพรุ่งนี้เราแผนยังไงครับพรุ่งนี้เป็นวันจริงแล้ว
อ๋อผมวิ่งเสร็จตั้งแต่ตีห้าเลยครับสตาร์ทตีห้าผมก็เสร็จตีเอ้ยเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงพูดเล่น ก็เลยว่าแปดโมงครับจะไปกินข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยวกินเบียร์ครับ มันมีร้านคราฟต์เบียร์เราได้รับคำแนะนำมาจากสภาอุตสาหกรรมเมื่อวานนะครับ
อ่า
เขามีคราฟต์เบียร์อยู่ตรงพัทยาครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณกอทองเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะกลับโรงแรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
เรากำลังเดินไปโรงแรม โดยการเดินนะครับ ไม่ใช่ขับรถ เพราะว่าเมื่อกี้ครับ รถนะฮะ นิ่งสนิท ทุกคนทุกครึ่งประเทศนะฮะ
คือ
นักวิ่งครึ่งครึ่งประเทศมา พัทยาฮะตอนนี้รถข้างนอก ติดตั้งแต่มอเตอร์เวย์ครับเพื่อนผมบอก
ก็อย่างที่บอกครับบางที ถ้าใครเนาะจริงๆอ่ะเออข้อนี้เนาะเป็นข้อแบบจำเลยถ้าเกิดใครจะมาวิ่งปีหน้านะครับ ก็เออ เขาเรียกว่าไงเออวางแผนดีๆหน่อย
ครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็เลยจอดรถทิ้งไว้ที่เทอร์มินอลแล้วก็เดี๋ยวเดินไปโรงแรมเอา
ครับ
นะครับ โอเค จะเป็นยังไงไปดูกัน โอเคครับ ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ที่นี่คือโรงแรม เอ วัน New Wing นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ เทอร์มินอลโอ้โหแต่ว่าเดินมาฝนตก หัวปลอย เดี๋ยวคุณกอทองเขาจะ ทำการเช็คอินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ก็จบการสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีสามครึ่งนะครับจะตื่นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมตัววิ่งนะครับ ดูครับพรุ่งนี้เป็นยังไง ไปเจอกันครับ เอาบ๊ายบายหน่อยกอทอง